สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเฮาครับ พี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่
หลังจากที่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องฟ้าวตัวบัดนี้ได้เวลาหาแนวอยู่แนวกิน
แมน
หาโซแนวอยู่แนวกินมาโซยพี่น้องข่อยตอนนี้ข่อยอารมณ์เสียกับ JB ตอนนี้
งงไปเบิด
บ่ได้มาอยู่พี่น้อง ไม่อาบน้ำก็มาอาบสุดท้ายหมู่บ่ทันได้มานำก้นมาอยู่วันนี้สิพากันไปหาโซยข้าวโซยน้ำมาที่นี่
ไปหาพี่อ้ายอยู่ สิบ่ได้ซื้อใส่กล่องไปไว้ติ
สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆทักทายนะครับ พี่น้องมื้อวันออกพรรษา เนาะพี่น้องเนาะ
สิทันเพิ่นใส่บาตรเบิ่ง
พี่น้องก็ว่างๆก็เข้ามาเบิ่งคลิปชมคลิปให้ไก่แหน่เด้อครับ มีเวลา ก็พอได้มาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง อยากเว้านัวหัวม่วนอยากถามข่าวถามคราวพี่น้องจั่งซี้ล่ะครับมาพากันย่างหากินข้าวกินน้ำในหมู่บ้านโอ้ยพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศยามเช้าๆกำลังมีหมอกพี่น้องเบิ่งครับกำลังมีหมอก บรรยากาศดีดีครับ
กำลังเข้าหน้าหนาว
กำลังมีหมอกเลย
คือหน้าหนาวเนาะ
นี่แหละเพิ่นว่าระยะทางอีกยาวไกลเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ย่างเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นไปแหละพี่น้องครับ พี่น้อง เวลาเราถ่ายคลิปคันบ่มีผู้ใดเบิ่งคันบ่มีคนมาให้กำลังใจ บ่มีคนมาคอมเมนต์ บ่มีคนมา ถามข่าวเว้านัวหัวม่วนนี่พี่น้อง มันก็บ่มีกำลังใจที่สิถ่ายคลิปเดะเราถ่ายปึ๊บบ่มีคนเข้ามาเบิ่งบ่มีกำลังใจ ก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องก็คือจั่งพี่น้องนั่นล่ะเหมือนกับเราไปขายของกันเนาะพี่น้องเหมือนกับเราไปขายแนวอยู่แนวกินไปขายหยังก็ตามช่างคันบ่มีผู้ซื้อ พี่น้องมีความรู้สึกจั่งใด ก็สิแบบสิท้อ ก็สิท้อก็บ่อยากเฮ็ดบ่อยากสู้เดะบัดนี้แต่ก็คือกันเวลาถ่ายคลิปแล้ว บ่มีคนเข้ามาให้กำลังใจบ่มีคนเข้ามาเบิ่ง มันก็บ่มีกำลังใจที่สิเฮ็ดแหมพี่น้องมันก็
แม่นร้านนี้บ่
จั่งใดล่ะ บางเทื่อก็เมื่อยท้อบ่อยากสู้จั่งซี้แหมแต่ว่าคันถ่ายปึ๊บมีพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจมีพี่น้องเข้ามา เยี่ยมยามถามข่าวเว้านัวหัวม่วนคิดฮอดคิดถึงกัน มันก็มีกะจิตกะใจอยากสิถ่ายเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง หมู่ไก่ สามก้อนเส้า
สามก่อนเฒ่า
JB เจต่อ แล้วก็ไก่ อายุสามสาวดาวรุ่งพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิม ฮักแพงเบิ่งแยงกันแบบนี้ตลอดไปครับพี่น้อง
ตอนนี้เคลียร์สาวโยกก่อน
ไก่พาพี่น้องย่าง เลาะ
ว่าบ่ไกลพะนะ
เลาะหาร้านกับข้าวพี่น้องมันอยู่ไสร้านกับข้าวมีกับข้าวพอสิได้ช่วยบ่ยามมื้อเช้า ว่าสิใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หาร้านค้าร้านข้าวก็บ่ทันได้พ้ออยู่สิได้หยังไปใส่ บาดนี้ซั่วสิหาร้านค้าพ้อ
ตัวสิกินข้าวแล้ว
ซั่วสิกลับมาวัด เพิ่นฉันเพลแล้วพอดี ฉันเช้าแล้วพอดี พี่น้องบ้านเมืองแต่ละหมู่บ้านกะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางบ้านก็เจริญ
ในกล่องเห็นหมอกอยู่บ่
บางบ้านก็บ่ทันเจริญ แต่ว่ายังสิมีอยู่บ่หือเดี๋ยวนี้แหม
มีหยัง
บ้านที่แบบว่าเขาเจ้าเป็นทางดินแดงอยู่แหม ก็สิมีอยู่เด้ แต่ว่าสิบ่ทันได้
มี
แต่ว่าแฮ่งสิเหลือน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ส่วนมากสิเป็นท้ายหมู่บ้าน
เอาพี่น้องคอมเมนต์แหน่เด้อ ทางบ้านพี่น้องเป็นทางลาดยางไป หรือบางบ้านก็สิเป็นทางลาดยาง
แต่บ้าน
บางบ้านก็เป็นคอนกรีตอยู่
แต่บ้านโตก็หัวแต่เป็นคอนกรีตว่า 2 ปีนี่
แม่นบ่
แม่นนี่เด้
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ พี่น้องจั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับว่าทางบ้านบ้านใดที่ยังเป็นทาง
นั่นก็นี่เด้ร้านค้าตรงข้าม
ยังบ่แม่นทางคอนกรีตแหมพี่น้อง ยังเป็นทางดินแดงอยู่ ขี่เข้าบ้านนี่ไงทวนเนาะพี่น้อง ดินแดง ไง
ร้านค้าทั้งสองฝั่งเลย
อันนี้เป็นร้านขายข้าว พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว ทำอะไรกันคะลูก สวัสดีค่ะ
ทอดไข่กินจ้าอยู่บ้านหนู
พี่น้องจำลูกๆได้บ่ สาวนี่นี่นะคะ แล้วก็น้องนิกกี้นะคะ ตอนนี้กำลังพากันทอดไข่ โอ้ย บ่เรื่องทอดไข่ก็ยากยากพี่น้อง เพราะว่าทางวงเฮาห้ามบ่ให้กินไข่
อ๋อ
แต่เราก็กินได้ เราออกมานอกสถานที่จากหลังเวทีเฮากินได้ลูก บ่เป็นหยัง
เกี่ยวเถอะบัดนี้
อันนี้บ่มีใครเอาเหรอ
มีไหมกะเพรา
กะเพราไข่เจียว
ป๊าด เฮ็ดโพดเฮ็ดเหลียแท้แม่
ใครจะเอาคะ
จานเท่าไหร่นี่
อันนี้ถ้ารวมไข่เจียว
ว่าจาน 400 พุ้นติ
60 บาท
ป๊าด ต่อเอาบ่นี่ 60 บาทเอาเลย
แม่
นี่ เอาใส่เลยลูก เอาใส่เลย
ของผู้ใด
ส่วนสิได้กินแล้ว เราเฮ็ดไว้ซื่อ
เอาใส่แม่
เอาเลย
ผัดพริกแกงทะเลเหลืออันเดียวเด้อ เอาเลย ใส่เลย
ป๊าด เจ๊เกียตัว เจ๊ตัวแห่งมากพอดีเด้นี่ จะฟ้าวยกขึ้นซะหน่อย
วาสนาคนนอ
ยกขึ้น สวยๆ นี่
ถือบ่
บ่ อย่าเข้ามาอีก เออ สวยๆ หวานๆ
มาแม่ แม่ครัว
เออ
เยี่ยมแม่ครัวก่อน
แม่ครัวกับพ่อแม่ครัว ว้าย ช่วยด้วย ไหม้แล้วค่ะ หม้อกระทะไหม้แล้ว ไหม้แล้ว พี่น้อง ไหม้แล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ ระหว่าง อ้าย พี่น้องเอ้ย มีความม่วนซื่นโฮเซล นี่ล่ะ ว่าสิพากันมากินข้าวนำหาลูกสาว
แม่ช้อน
เห็นลูกสาวบ่ ลูกสาวว่าอาบน้ำแล้วว่า นางว่าสิถ่า โอ้ย ลืม มาบ่ได้ชวนนาง บ่ได้เอิ้นนางมาเลย เจ๊กอบแหม เจ๊กอบ
อ๋อ บ่แม่นอยู่เทิงรถ
โอ้ย ติเหลือตูนแท้ บอกว่ากินข้าวกินน้ำแล้วถ่ามาพร้อมกันเด้อว่าซั่น บ่แม่นนางถ่าเฮาอยู่รถพุ้นบ่ โทรหาแม่ต่อ โทรหาเจ๊ต่อแม่ โทรหาเจ๊กอบ
ดอกไม้ใส่ไปวัดบ่นี่เด้ ใกล้ดอกไม้ไปวัด นั่นเด้ อยู่ไสล่ะแม่
โอ้ พู้นล่ะพี่น้อง จะได้นั่งซ่วยเขาบามๆ อยู่บ่ถ่าหาว เฮาละย่าง อันอยู่ในวัดไปถามหา อันฮ้องกากๆ อยู่ในวัด เห็นเจ๊กอบบ่ เห็นเจ๊กอบบ่ อาบน้ำอยู่พันแล้วพะนะ เฮาละถ่านั่งถ่าว่าซั่นไปพร้อมกัน โอ้ ก็โพดกะเหลี่ยซะพี่น้อง พี่น้องก็สิเห็นแม่นบ่คลิปแรก พี่น้องก็สิเห็นย่างมากับเจ๊กอบเจ๊ต่อ ว่าสิกินข้าวมาพร้อมกันเด้อพะนะ เฮาอาบน้ำแล้วเฮาก็นั่งถ่าเซย เอาเจ๊กอบคือนั้นแล้วแต่ตัว เอิ้นทำไม เอิ้นแล้วก็เอิ้น
ว่าแล้ว ก็เคยเอามานี่
เขาว่าไปแล้วพะนะ
อีหยัง
เป็นตาหน่ายให้
อีหยังมันเบิดแล้ว อีหยังมัน
อุกอัง
เพราะว่า
แซ่บบ่พี่
แซ่บ หิวข้าว มื้อคืนน่ะไปซื้อตำบักหุ่งพะนะ
โอ้ย ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งบ่แซ่บ
โอ้ย ข่อยบ่อยากจะเว้า
ตำบ่แซ่บก็บ่แซ่บโพด
ตำหมูยอซื่อๆ ก็บ่แซ่บ
โอ้ เมื่อย
อยู่ร้านข้าว
นี่นะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็แตกสวดๆ จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ม่วนๆ กันหาซ่วยข้าวซ่วยน้ำ ป๊าด สั่งหยังไว้ให้แม่นี่ ฮะ
ผัดพริกแกงค่ะ
ผัดพริกแกง
10
เป็นตาได้กินง่ายบ่นี่แม่
ได้ยินพี่ต่อบอกว่าหยังก่อน ยำหยัง
ยำผ้าขี้ริ้วใส่คิ้วถาวร
แม่ใกล้สิฮอดคิวหนูไปนี่
ยังก่อน
เอา
ตอนนั้นลูก
แม่เราคือเชิดแท้
ยำผ้าขี้ริ้วใส่คิ้วถาวร
ยำหัวหอมใส่อันนี้
นี่แหละพี่น้อง บ้านมีกับข้าว ร้านตามสั่ง ร้านหยังขายก็ดีไปเด้พี่น้อง บ้านบ่มีก็คือต้องอดกินนะครับ ไปรอกินกับข้าวเซเว่น พี่น้อง เซเว่นก็ส่ำเซเว่นน่ะเนาะ จักสิ มันเบื่อกับข้าวเซเว่นน่ะพี่น้อง บ่คือแซ่บคือกับข้าวบ้านเฮาดอกเนาะ ต่างคนต่างมักล่ะ บางคนก็มักกับข้าวเซเว่น บางคนก็มักกับข้าวตลาด บางคนก็มักเฮ็ดกินเอง มีหลากหลาย หลายหลายอย่าง พอบ้านมีร้านขายแต่เช้าก็ดีไป บางบ้านก็ 8 โมง 9 โมงพุ้นเด้ครับ จั่งเปิด จั่งมื้อนี้เพิ่นก็ไคแน่อยู่ เพิ่นเปิดแต่เช้า พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน พอได้ประทังชีวิตไปมื้อๆ วันๆ เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็สิยับย้ายซอยๆ กันไปต่อ อยู่ทางอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง พากันซ่วยข้าวซ่วยน้ำซะก่อน แล้วก็สิไปซื้อของ จั่งใด๋สิทันบาตร ว่าสิไปใส่บาตรนี่ แต่บ่คืออยู่ดอก เออ แม่นๆ พอดีแหละ สิไปซื้อทันอยู่ดอก สิถามผู้เฒ่าเพิ่น เพิ่นกำลังสิพากันแต่ง บางบ้านก็เฮ็ดสวย บางบ้านก็เฮ็ดแต่เช้าเด้ ไปวัดนี่ แต่ว่าบ้านนี่ แต่อยู่บ้านนี่เฮ็ดแต่เช้าแฮง คันบ่ตั้งใจอีหลีนี่บ่ได้ไป บ่ทันวัด เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ